รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตั้งแต่เราเริ่มเดินทางมานะครับ ต้องบอกว่าเป็นเวลาประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนที่เรา เริ่มออกเดินทางไล่ไปตั้งแต่ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออก แล้วก็มาที่ภาคใต้นะครับ แล้วก็ทริปสุดท้ายเนี่ยเป็นทริปของภาคเหนือ เราได้เห็นประสบการณ์ใหม่ๆหลายอย่างเลย อย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือ การที่เราได้เข้าไปสัมผัสวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านเนี่ย เราเดินทางถ่ายทำกันจนไปถึงภาคใต้เนี่ย แล้วก็ได้รับข่าวการเสด็จสวรรคตของรัชกาลที่เก้า ตอนนั้นเรา ก็ตกใจกันมาก แล้วก็รู้สึกเสียใจมาก เพราะว่า ท่านทรงเป็น กษัตริย์ องค์เดียวที่ครองราชย์ถึง เจ็ดสิบ ปี แล้วเราก็ได้หนังสือเล่มนี้มานะครับ เป็นหนังสือเกี่ยวกับ เจ็ดสิบ เส้นทางตามรอยพระบาท เข้าทางเราเลย เราก็เลยปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางใหม่หมดนะครับ เริ่มประชุมทีมกัน แล้วก็เริ่มเดินทาง ตามรอยพระบาทจากจังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็ไปที่จังหวัดพัทลุง ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม เรา ไม่เคยเห็น ความตั้งใจของชาวบ้านนะครับ ที่ ที่เขาได้ทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้กับพระองค์ท่านนะครับ ผมยังได้เข้าไป เรียนรู้ เข้าไปเห็น เศรษฐกิจพอเพียงแบบ แก่นแท้ครับ ก็คือการที่เราได้เข้าไปเก็บผักในสวน สวนของคนที่เขาเนี่ย ทำจริงๆนะครับ ได้เอาพืชผักสวนครัวของเขาเนี่ยครับ มา มาทำเป็นประกอบอาหารนะครับ จริงๆเนี่ยเรา เรามีความกังวลอย่างหนึ่งว่า เฮ้ย เราไม่เคยอยู่แบบนี้ แล้วเรา เรากลัวว่าเราจะรับประทานอาหารของเขาไม่ได้นะครับ แต่ก็อ่ะลองดู ปรากฏว่า อาหารแบบนี้ครับ มันอร่อย อร่อยมาก มันไม่ควรจะอร่อยได้แบบนี้ มันแค่เป็นผัก มันแค่เป็น เป็น เป็นมะเขือ เป็นอะไรที่มันอยู่รอบตัวเรา แต่ทำให้มันอร่อยขึ้นมาได้ คือแบบ ถ้าเราได้มา ลองปรับเปลี่ยน วิธีการใช้ชีวิตเนี่ย ผมว่ามันจะทำให้เรามีความสุขมาก โดยที่เรายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนะครับ มา มันจะทำให้เรามองเห็นอะไรมากมายนะครับ แล้วก็แถมยังทำให้เราเนี่ยมีความสุขด้วยผมว่านะครับ หลังจากจบทริปภาคใต้แล้วก็ไม่รีรอนะครับเริ่มที่จะเดินทางไปที่ภาคเหนือนะครับผมเราเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยจริงๆก็จะตีมานอนที่แม่ฮ่องสอนเลยแต่ทีนี้เนี่ยเราเดินทางจากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่เนี่ยใช้เวลา เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับดึกพอดีแล้วก็ตัดสินใจกันว่าเราจะขอพักที่เชียงใหม่แล้วกันแล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะค่อยเดินทางต่อ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราเดินทางจากกรุงเทพมาเนี่ยประมาณเก้าชั่วโมง ก็ถ้าเกิดว่าจะต่อไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงเพราะว่า ทางโค้งเนี่ยเยอะมากแล้วก็เป็นตอนคืนด้วยผมว่าอันตรายมากนะเดี๋ยวเราหาที่พักที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนแล้วกันแล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราค่อยออกเดินทางดีกว่าวันนี้หาที่พักก่อนละ ประตูท่าแพคนเยอะมาก พอตื่นเช้ามาเนี่ยก็ เรานัดกัน ประมาณสิบโมงนะครับเริ่มออกเดินทางมา ได้เวลาเดินทางต่อแล้วครับตอนนี้อากาศหนาวมากเดี๋ยวเราใช้เวลาจากนี้ประมาณสามชั่วโมง จะบอกก็ได้ว่าเราเดินทางมาเกือบทั่วประเทศนะครับเพื่อทุกภาคเราไม่เคยเจอเส้นทางที่แบบว่า อาจจะเคยเจอบ้างในเรื่องของเส้นทางที่แบบว่ามีขรุขระอย่างผาชนะใดที่เราแบบโอ้โหท้องไส้นี่ปั่นป่วนหมด อันนี้ก็เป็นช่วงที่ทางเนี่ยลำบากที่สุดนะครับเพราะว่าจะเป็นหินแล้วก็มีแอ่งน้ำนะครับ แต่ อันเนี้ย โหดกว่า เราต้องผ่านโค้งถึงพันกว่าโค้งนะครับผมซึ่งแบบ โค้งแรกก็แล้วโค้งสองโค้งห้าร้อยโค้ง เก้าร้อยโค้งอะไรมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ากังวลกังวลมากจนแบบว่า โอ้โหไม่ไหวแน่เลย เส้นทางที่จะไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็จะต้องผ่านอำเภอแม่เสลียงแม่ลาน้อยขุนยวม ระยะทางรวมเนี่ยสามร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลเมตรครับต้องผ่านโค้งถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้งเลยทีเดียว ใช้เวลาก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ พอเราเริ่มผ่านโค้งมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ เกิดปัญหานะเกิดเรื่องขึ้นนะครับ เรื่องที่เกิดนะก็ รถตู้เราไม่ได้เป็นอะไรหรอก ผมก็ไม่ได้อาเจียนหรือปวดหัวทีมงานก็ไม่ได้ มีใครเป็นอะไรนะครับ แต่มันเป็น ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับ มันคือ วิวของ ช่องที่เป็นต้นไม้ครับปกคลุมอยู่แล้วมันมีช่องเล็กๆนะครับพอดีพวกเราเนี่ยเจอพอดีแล้วเราก็ เป็นอย่างในภาพเลยครับ คือมันสวยมากจริงๆ มันสวยจนแบบ เราลืมความกังวลในเรื่องของเส้นทางที่เราจะขึ้นไปเราลืมว่า อีกหน่อยเนี่ยถ้าไปอีกหน่อยเราต้องอ้วกแน่นอนเราลืมสิ่งนั้นไปเลยครับ เราขึ้นมาเห็นวิวแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า ในความที่ยากลำบากเนี่ยมักจะมีสิ่งที่มักที่จะมาตอบแทนเรานะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ถึงแล้วนะครับ ปลายแต่ก่อนที่จะเข้าปลายเนี่ยเราต้องเข้าไปชม เขาเรียกว่าสะพานประวัติศาสตร์ไปฝนตกด้วยคุณผู้ชมหนาวฝนตกอีก บรรยากาศของสะพานก็ อบอวลไปด้วยแม่น้ำนะครับผมแล้วก็มองไปเนี่ยเราก็จะเห็น เป็น รีสอร์ทนะฮะที่เขาปลูกสร้างขึ้นมาตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเป็นแพนะฮะตอนนี้น้ำของเขาเนี่ยลดไม่สามารถที่จะ ใช้แพได้นะครับเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับประทานอาหารที่เขาบอกว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่เลยก็คือไปที่ชุมชนจีนยูนานนะครับไปรับประทาน ขาหมูแล้วก็มันโถนะครับดูที่ว่าขาหมูกับมันโถเนี่ย มันจะเข้ากันแค่ไหนแล้วมันจะอร่อยแค่ไหนนะตอนนี้หิวมากๆไปดีกว่า เราเดินทางไปที่หมู่บ้านหนึ่งนะครับซึ่งมีเชื้อสายจีนและที่นี่ก็คือชุมชนจีนยูนนานนะครับผม ผมนัดกับท่านผู้นำนะครับผมของหมู่บ้านนี้นะครับเดี๋ยว ไปหาเขากันดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่บุญรอดครับผมอันนี้คือชุดของที่นี่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
สวัสดีครับ ใช่ครับ
โหชุดหล่อมากครับผม
ครับชุดจีนยูนานขอบคุณครับ
งั้นวันนี้เราจะไปตรงไหนกันบ้างครับผม
ข้างในเลยครับในหมู่บ้านเลยครับ
อ๋อโอเคครับผม
เชิญครับ เมื่อก่อนเนี่ย พวกเรา คนจีนยูนานนี่ อยู่ในตะเข็บชายแดนไทยพม่านะครับ
อืมแสดงว่าคือไม่ได้ตรงนี้เป็นต้นกำเนิดใช่ไหมครับ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เพราะว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยเป็นทหารกองพลเก้าสาม
อ๋อ
อยู่ในตะเข็บชายแดนไทยพม่า อ่าเมื่อก่อนเมื่อพวกผมเล็กๆเนี่ย คุณพ่อและคุณแม่อยู่บนดอยนะครับ บนดอยดอยสามหมื่น
ครับผม
แล้วก็แถวนั้นเนี่ยจะมีการปลูกฝิ่นทั่วไป
อ๋อ
ทำอาชีพ บนดอยคนบนดอยในวันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย รัชกาลที่เก้า และพระราชินี จะเสด็จใน หมู่บ้านของเราทุกปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สิบสี่ เนี่ย รัชกาลที่เก้าท่านก็ ให้ข้อคิดว่า อยากจะให้ชาวเขาเนี่ย เลิกทำทำลายต้นไม้ บน ต้นน้ำ
อืม
ไม่อยากจะให้ปลูกฝิ่นเพราะว่าการปลูกฝิ่นเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ดีผิดกฎหมาย
ครับผม ถูกต้องครับผม
ก็อยากจะให้ลงมาอยู่ใกล้ๆตัวเมือง ท่านรัชกาลที่เก้าท่านก็บอกว่า ถ้าในตัวเมืองเนี่ย จะมีตัวแทนของท่านเนี่ยมาช่วยดูแล ถ้าอยู่บนดอยถิ่นทุรกันดารการคมนาคมไม่มีเนี่ย ไม่มีใครเข้ามาดูแลถึงท่านก็เป็นห่วงพวกเรา
อืม
เสร็จแล้วคุณพ่อและเพื่อนๆก็ พากันมาดูทำเล สุดท้ายมาจัดตั้งที่ หมู่บ้านสันติชนแห่งนี้ครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ
อืมก็คือตรงนี้ อย่างหนึ่งที่ผม มีความแปลกใจแล้วก็ ไม่รู้ว่ามันได้ผลกับตัวเราหรือเปล่านะคือการไปลองกดจุดลมปราณนะครับซึ่งซึ่งสิ่งนี้เป็นวิชาหรือต้นตำรับในการรักษาของคนจีนนะครับซึ่งเราเนี่ย ก็ได้ไป ก็อย่างที่เห็นในภาพนะ
ก็คือการปวดหลังเนี่ยบางครั้งก็จะรู้สึกปวดแถวนี้
อาใช่ครับ
เอ่อเล่นนานๆยินนานๆแถวนี้ก็จะรู้สึกเมื่อยๆปวดๆนะถ้าอาการหนักหน่อยบางคนก็จะลงขา
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วที่เจ็บอยู่ตรงนี้แต่ต้นเหตุอยู่ตรงนี้อยู่จากจุดที่เจ็บขึ้นมาประมาณหนึ่งคืบนะอยู่ข้างกระดูกสันหลังเนี่ย เดี๋ยวจะทำรักษาให้ดูนะ
อืม ครับผม
อ่าบางครั้งอาจจะเจ็บนิดนึงเจ็บไหม
ผมก็ <chuckles>
อ่า
คือแบบ เจ็บปวดมาก <laughs> ซึ่งเราไม่เคยนะครับเราเคยแต่นวดธรรมดานวดอะไรอย่างนี้แต่ของคนจีนเนี่ยเขานวดเจ็บจริงๆ
ถ้าเจ็บนี่ก็แสดงว่าเรามีปัญหาถ้าคนที่ไม่เจ็บเนี่ยจะไม่มีปัญหานะจะไม่เจ็บ
อ๋อ
อยู่ที่กดลงไปตรงนี้คือปกติจะไม่เจ็บ
โอ้ไม่เจ็บใช่ไหมครับถ้า
ปกติจะเฉยๆไม่รู้สึกแต่จะรู้สึกอยู่ข้างล่างแต่จริงๆแล้วต้นเหตุมาจากตรงนี้
อ๋อครับผม
ถ้าเราคลายตรงนี้แล้วเลือดลงไหลลงมาเอวก็จะเข้าที่
อ๋อ
ก็จะดีขึ้นทันทีเลยนะ
ครับผม
อดทนนิดนึงเรียวทาให้ลุกขึ้นมาจะเบาทันทีเลย
โอเค โอเคโอเค โอ้ยคุณผู้ชมครับโอ้โหต้องบอกว่า เจ็บมากนะครับเราเพิ่งรู้ว่า
อยู่ที่กด
เรามีปัญหาตรงนี้นะครับอ๋อ
อ่า อย่าไม่ต้องเก่งนะให้ผ่อนคลายเดี๋ยวก็จะสบายอ่า
อ่าไม่ต้องเก่งนะครับ อืม นี่คือวิธีการ กดจุดลมปราณนะครับ
แต่พอนวดเสร็จเนี่ย โอ้โหมันรู้สึกว่าตัวเบาเลยครับ ตัวเบามากแล้วเขาก็ยังยังสาธิตวิธีการให้เราได้สัมผัสลมปราณนะครับโดยการใช้ น่าจะเป็นการใช้มือ ใช้มือมาสัมผัสเรา
แล้วก็ลงดูเนี่ยเพราะว่ามือเนี่ยมีพลังนะเอามืออยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวจะ ให้สัมผัสพลังลมปราณ รู้สึกมีอะไรวูบๆไหม
จริงนะคุณผู้ชม รู้สึกว่ามีอะไรแบบบืบๆนะครับ
เหมือนมีกระแส
เหมือนมี
กระแสพลัง มีอะไรกระตุ้นฝ่ามือมาตอนเนี้ย
คือมันมีอะไรกำลังวิ่งผ่าน
อืม
มือเราอยู่คุณผู้ชม
แล้วคนใช้มือเนี่ยยกขึ้นยกลงผ่านมือผมช้าๆนะยกขึ้นแล้วก็ยกลงเนี่ย ผ่านตรงที่มือเนี่ยช้าๆหน่อย ตอนผ่านมือผมเนี่ยรู้สึก รู้สึกอะไรไหม มันมีกระแส
อ่าครับผม รู้สึกมันมีอะไรที่เราแบบวิ่งผ่านมือครับ
ใช่ใช่ก็คือพลังลมปราณนี่แหละ
อืม
รู้สึกนะ
ยอดครับ
อ่าโอเคอันนี้ก็คือที่เขาพูดกันเนี่ยกำลังภายในพลังลมปราณก็คือ คือตามองไม่เห็นแต่สัมผัสได้
อืม
ครับ
เยี่ยมเลยครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาที่ชุมชนจีนยูนานนะครับเขาอยากจะมารักษาโรค
มาเยอะมารักษาเยอะ
ลมปราณเนี่ย มา สามารถมาได้ที่นี่เลยใช่ไหม
มาเลยเลยครับมีคนมารักษาเยอะมากเลยทั้งใต้ทั้งเหนือใต้อีสานน่ะมีคน
ติดติดต่อได้ที่ไหนครับผม
อ่าก็คือ จะมีเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด
อืมโอเค
ครับก็โทรมาได้ก็คือมานับไว้ถ้าช่วงหน้าหน้าไฮเนี่ยอาจจะต้องนัดหน่อยเพราะว่าคนเยอะ
คนเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับจะมารักษาโรคไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับการปวดข้อหรือ โรคภายในก็สามารถที่จะรักษาได้นะคุณผู้ชมยังไงโทรมาแล้วก็มานัดกับอาจารย์เขาไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มารักษาดูผมเชื่อว่า ได้ผลแน่นอน ครับเราก็ ไปรับประทานอาหารซึ่งเป็นอาหารที่ อาหารยอดฮิตของนักท่องเที่ยวที่เข้าไปท่องเที่ยวที่ชุมชนจีนยูนนานนะครับผมเป็น อาหารที่ เขาบอกว่าเป็นขาหมูแล้วก็มีหมั่นโถซึ่งแปลกมากสำหรับเราที่เราไม่เคยรับประทาน
เอ่อที่มาของขาหมูหมั่นโถ ขาหมูเนี่ยถือว่าเป็นอาหารชั้นสูงสุดสำหรับฮ่องเต้นะครับ หมั่นโถ เป็น แทนข้าวคนในสมัยโบราณ
อ่า
เป็นที่มาของ ขาหมูหมั่นโถ ซึ่งคู่กันนะครับ
ต้องกินกับอ่า
เออหมั่นโถก็ได้เออกินกับข้าวก็ได้กินกับหมั่นโถก็ได้
หมั่นโถโอเค นี่นะครับ แล้วก็ลอง เข้าไปครับ ดูซิว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ตามด้วยหมั่นโถ
ลองจิ้ม ลองจิ้มดูที่นี่ เอาหมั่นโถจิ้มจิ้มน้ำ
ทีนะครับ เรามากินรวมกันแล้วเนี่ย มันก็มีความแปลกอย่างหนึ่งตรงที่หมั่นโถก็หวาน ก็ขาหมูเนี่ยก็ ก็หวานแล้วก็กลมกล่อมมาก พอเสร็จจากที่บนหมู่บ้านนะครับ ท่านผู้นำเนี่ยเขาก็ ชวนเราขึ้นไป ข้างบนยอดศูนย์ ยอดสูงสุดนะครับ ก็จริงๆเราก็เราไม่อยากกลับไปเพราะว่าเราต้องเดินทางต่อแล้วล่ะไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับผม แต่ก็อ่ะลองไปแล้วกัน พอไปเสร็จปุ๊บ โอ้โห มันสวยมาก มันเป็นจุดสูงสุดแล้วมันมองไปเห็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยคุณผู้ชมคือ สวยมากๆจริงๆแล้วข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าหนาวมากคือขึ้นไปเนี่ย ความหนาวเนี่ยโอ้โห ทำให้เราเนี่ยต้องใส่ทั้งผ้าพันคอใส่ทั้งหมวกถ้ามีโอกาสได้จะกลับมาท่องเที่ยวเนี่ย ผมต้องมาพักที่นี่แน่นอนนะครับผมเสร็จจากที่นั่นนะครับประมาณ เกือบสองทุ่มเราก็เลยอันนี้เกิดความกลัวอีกแล้วเราต้องขับรถไปประมาณสามชั่วโมง เพื่อที่จะไปพักที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเราเดินทางกันเนี่ย ต้องผ่านโค้งแล้วก็ ต้องผ่านทางเล็กๆซึ่ง คุณผู้ชมอาจจะรู้ว่าทางบนเขาเนี่ยไม่มีไฟแน่นอนเอาละเกิดความกลัวอีกแล้วก็ ตั้งแต่ระยะเวลาการเดินทางเราก็ช่วยกันดูทางเราก็ไม่หลับกันเลยนะครับจน มันไกลมากเดินทางกันกว่าจะถึงก็ประมาณสี่ทุ่มพอสี่ทุ่มปุ๊บ เรากำลัง ใกล้เข้าหมู่บ้านที่เราจะไปพักก็คือหมู่บ้านรักไทยคือตอนนั้นเนี่ย ความมืดเนี่ยมันเข้าปกคลุมเราหมดเลยนะครับแล้วมันก็มีแต่ป่ามีแต่อะไรนะมีใบไม้ยื่นมาโอ้โหชนกับรถเราด้วยจนขับไปเรื่อยๆ คุณผู้ชม คือแบบ ว้าวคือ Amazing คือเซอร์ไพรส์เรามากๆที่ เราดันด้นมาถึงที่นี่นะครับคือ เป็นหมู่บ้าน ไร่ชาที่ สร้างเป็น รีสอร์ท ให้เราเนี่ยได้ พักอยู่ข้างบนเขาตามแนวเขาซึ่ง โอ้โหเอาอีกละเราไม่เคยเจอเราตื่นเต้นกันมากบรรยากาศในนั้นนี่เหมือนเมืองจีนมากๆนะครับเราเจอบ้านแล้วล่ะหลังใหญ่มาก นี่นะครับหลังนี้ สไตล์จีน นี่ ยอดอุ่นมากข้างใน ข้างนอกหนาวเลยข้างในอุ่นมากคุณผู้ชม สไตล์ที่พักนี่ก็คือแบบเป็น เรียบๆนะครับก็จะมีทีวีแล้วก็ มีทุกอย่างที่เราต้องการนะครับถือว่าถ้ามาเนี่ยไม่ลำบากแน่นอนดูห้องน้ำครับ โอ้โหห้องน้ำนี่คือ จีนแน่ๆนะครับดูจากที่กั้นนะครับ แล้วก็ที่ ล้างมือครับ สวยมาก โอ้ยเดี๋ยววันนี้ผมขอหลับก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราเจอกันกับที่รีไวนะครับ ไปดูว่าวิวของโรงแรมที่เนี่ยจะสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ขอพักผ่อนกันแล้วคุณผู้ชม สวัสดีครับตื่นเช้ามาในบรรยากาศที่เขาบอกว่าเย็นมากๆคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็มาลองเก็บชาดูนะครับ กับคุณพี่ๆเขานะครับ ที่เขาเก็บชาทุกวันนะครับ เขาก็บอกว่าชายอดใบอ่อนเนี่ย สามารถที่จะรับประทานได้เลยครับ ผมก็ลองแล้ว รู้สึกว่าขม ไม่เอาดีกว่าเก็บชามาแล้วก็ต้องมาชิมชานะครับ หอมมากเช้ามาเนี่ยเราก็ไปที่โครงการพระราชดำริลุ่มแม่น้ำปายนะครับผมไปดูวิถีชีวิต ไปดูวิธีการทำเกษตร เราสนใจเรื่องปุ๋ย เราก็เลยอ่ะเราไปดูปุ๋ยดีกว่า
ในจุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดการเรียนรู้การผลิตปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานส่วนประกอบของปุ๋ยหมักเนี่ยสามารถเอาวัตถุดิบที่เหลือใช้ในท้องถิ่นของเรามาใช้ครับ ในพื้นที่แม่ฮ่องสอนของเราเนี่ยจะมีปัญหาภาวะหมอกควันไฟค่อนข้างมากฮะส่วนใหญ่เกิดจากใบไม้ในป่า
อ่าครับผม อืม
การเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่น ตอซังข้าว ต้นข้าวโพดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางพัฒนาดินได้น้อมนำเอาโครงการของท่านเอามาสร้างเป็นองค์ความรู้สู่ชุมชนครับ โดยนำเอาเศษวัสดุต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเศษใบไม้ในป่านะครับ
อันนี้
เอามาทำ
คือเป็นเศษใบไม้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับผม
ก็ได้ความรู้มากครับในการที่เขาเนี่ยหยิบจับสิ่งรอบตัวนะครับ อย่างใบไม้มั่งอย่างเศษทุกอย่างเนี่ยเขาก็สามารถที่มาทำเป็นปุ๋ยได้นะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่เราควรจะต้องนึกถึงนะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยสามารถที่จะนำกลับมาทำประโยชน์ได้หมดเลย เพียงแค่ลองลองที่จะทำนะครับผม เสร็จจากศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ลุ่มแม่น้ำปายแล้วนะครับ ตามโครงการพระราชดำรินะครับ ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้เราอย่างมากครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเนี่ยจะมาเรียนรู้หรือจะมาชมความยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็มาเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยผมว่าเป็นฐานเรียนรู้ที่ให้ความรู้เราได้ดีแหละ ทริปของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นทริปที่มีความพิเศษมากในเรื่องของ อากาศที่มันหนาวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเส้นทางที่โอ้โหสมบุกสมบันมากที่สุดจะมีเรื่องของอาหารนะครับ ซึ่งแปลกมากที่เราไม่เคยรับประทานก็คือเป็นอาหารจีนที่รับประทานกับหมั่นโถนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับว่า ควรจะมา แล้วก็ให้รีบมาก่อนที่จะหมดหนาวนะครับผม
สวัสดีค่ะชิมชาก่อนค่ะ
สวัสดีครับ มันมีชาชิมด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
นี่เอาชาเอ่อเขาเรียกว่าอูหลงโสมค่ะ
ต้องยังไงครับเนี่ย
จะเป็นอูหลงแล้วก็ผสมโสมนะคะค่ะ
อ๋อ
วิธีการชิมก็คือเราลองลองไหมคะลองเทส
ต้องยังไงฮะ
ดึงขึ้นมาเลยค่ะ
ดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นให้สุดเลยนะคะ ดึงขึ้นเลยค่ะ ไม่ต้องวางซ้ำนะคะปึ๊บอ่าพลิกขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
เอามาดมกลิ่นในกระบอกค่ะ
อืมหอมมากครับ
ค่ะ ตัวกระบอกนี้เราสามารถเอามาดมกลิ่น หรือว่าเอามาให้อังตาให้ตาเราสดชื่น บางทีที่เรานอนดึกหรือว่าตาแดงอะไรเงี้ยค่ะค่ะ จากนั้นดื่มที่ถ้วยได้เลยค่ะ
สำหรับทริปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้กับเรานะครับ ให้เราเดินทางมาตาม เจ็ดสิบ เส้นทางตามรอยพระบาทนะครับ มาชมพระราชกรณียกิจ แล้วก็มาชมโครงการหลวงของพระองค์ท่านนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยได้กลับไป พัฒนาได้นำกลับไปใช้นะครับ ผมให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุด ยังไงต้องมาครับผมที่แม่ฮ่องสอน
เติบโตเมื่อกี่สิบปีที่ผ่าน วันเวลาเนิ่นนานเหลือเกิน เราต่างรับรู้ได้ด้วยใจ พระองค์ทรงเหนื่อยเหลือเกิน พอต้องเผชิญทุกแห่งหน หยดน้ำที่โปรยอาบลงตรงพื้นดิน ชาวประชามีกินสุขสำราญ หนึ่งหยดน้ำหนึ่งในพระทัยหล่อเลี้ยงคนไทยมันเนิ่นนาน ลูกขอกราบกรานด้วยหัวใจ นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง หมายผดุงยุติธรรมอันสดใส หยาดเหงื่อที่ไหลรินพอลุงทำเพื่อใครเราชาวประชาคนไทยจงรักษา นี่คือพ่อลุงอีกพ่อคนหนึ่ง